สบายทีพี่น้องมักจะู่ทุกคนอ้หัวนูพี่น้องค่ะหัวนตัวปิดขิขากันเข่ามาสวนนเขตพี่น้องเลยมาเวียกเน้อตบ,บหูวเวียกงางมีแต่ถ่าพังในคลิปบึ่งคลิปสาวน้อยบิ่งคลิปบึ่งนแล้วพี่น้องเอนอนกับลูกกับถ่ายจะได้ลดพี่น้องเวลาเามเวียดง้างมราเล่อจะจึเปินว่ามาเลาอนองเลาอเออเออว้าาาอาาา เด้อเด้อพี่น,อออน้องเขามีซอนเดื้อคมด้อเพิ่นตัวเองเห็ดเองเก็บเองหายเองเนี่ยนั่งถ่ามันก่อนเจอหน้ามันมามันออกไปทางนอกติดไว้นี่เขารับซื้อบรซะหน่อยอ้าวเขาซื้อคอมคอมาเขาขเซ็ตห้าแล้ว เอาคอมมาคอมมาบิงเอาคอมเบิ้งดื้อไปเนาะเอาคอมเบิงก้อนเนาะมาสหนคอมด้อเนาะคอมมาดื้อเอ้พี่น้องเอ้อโต้ม่เลย่ม่บาอ่าฮะนัดเล่น้อยนึงะบุคคาที่ัดเล่น้อยคำเสียนบางเงินอืม หมืงนรถได้พี่น้องเงนะลยใช่ไหมเนาะรถกายทางไปกายทางมาแล้วก็วงวกใส่วงวกควรนรถเอะแนมหัวเอ้าหัวโดนหัวโดนโดน้ำพี๊่ะคือได้ขี่รถด,ดีใจดีใจได้ขี่รถทัพปี menghafal. Aiyah. Hm. Aiyah. Hm. Aiyah. Hm. Dihati penuh. Aiyah. kilo. Aiyah. kilo. ดีใจบปเลอืมหลักลาดีใจปล่ลบกอ๋อะคะัวโนโน่น,นี่ยุ่งกินเ้อพี่้องเด้ออันโนโน่ทั้งหมาเลยัวตับต่ห้องดังมาถลักหลแต่ประมลลักหลกัะเ้ลูกห้องดังแล้วนะเฮ้ย ดีใจใช่ไหมล่ะกเด้อือใช่ไหมอืมเย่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 เ่เี่เย่นย่เย่เย่เ่เย่เี่เย่เย่เย่เน่เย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 ่เ่เย่เี่เอ่เย่เย่่่่่่่่เ่่่เเ่่า่่เร็จไปเร็จมา่ เด็กก็ขายองปนดคห้างก็ตั้งห้านตรงนี้ห้างก็ตั้งห้างห้างก็ตั้งเต็นเข่าได้ก็หลดมือถือออกเนี่ยเด็กหลดตู้เขาคือไปได้สะไปไล้พอออกเนี่ยซะหน่อยกังวลกับพับหลดเนาะเออเขาก็เห็ดทางให้เขาไปอยู่โอ้ยเขาหยานเบียดกันแต่ว่ามือแต่แท้กเขาบ่ให้เขาเข่ามาเลยฮามาเฮซักไปเขาเอิ้นแม่นเฮามาเฮซักนั่นซะตู้เขาอยู่ดีมีเฮงเด้ฮอบริคอเขาเป็นนี่ฮอบมานี่แหละเขาไก่แสงเป๋อมานี่ย มาขอพรนะเพิ่อเอาเป็นอย่างนี้มาหอดเจ็บของเรวเป็นแนวนี้มาหออเก็บของมาเป็นแนวนี้พี่้องโมกใส,ส่อิกมแม่มะกินกาฟแฟนะก็กดกะได้เขาบอกให้จอดได้ยุ่งรมีคนมาจอดเขาเดียวทเขา เลาะยังไงนจอดเท่าไรอยากขี่เลาะเบิ้งซื้อเซอนเบิ้งซื้ออะไราได้อยากลงยางได้ากาชสาวว่าถูกพญานาคถูกจะปูพญานานี่รถตู้เขาสิไปือซะหน่อยไปวิทยุไปลดไปรถับไปขับไปวิทุคือการเนี่ยเนี่ยเนี่นาตู้ก็ออกอะไรอตาพิม่านนี่ พวกแน่อยู่ทั้งนั้นตั้งแต่นแหละอเสือผ้าเครื่องติดปะโอ้ยอยากได้เครื่องให้ลูกเด้ออยากได้หมูออโต้น้องบอลถ้าตัวเงางยาดบันไดมาหลอกดอกเฮาสน้อยนี่แหละหลอกเอาหลอกมันนี่แหละเขียนยาวเด็กน้อยถือถือหนึ่งอันเลยเขียนยาวสีชมพูนี่เนาะเสือเขียนยาวเสือเล่นเสือหยังหยาดมันได้้ตงมาหลอกได้เอเฮา น่หลอกนเนอะอือนี่จะตัวงามๆมดเลยเป็ได้เสือขญาว้วมันชิขาวหนาหนาวสีซื้อจากสองตัวเสือแลนได้ยัเอาบ่จะได้ตัวเองหนอกให้ลูกได้ระยะดอกน่มันหนามันล่นแล้วมเมย์มันยม่มีใส่ใส่ตัวเก่าตัวตองหอมเลยเนาะหอมน้ำเริมแคบลนมัอ่น่ายนหนอายแน่นิาอมันอือหอมเลย้นออกหอม เกือบก็มีตะครุ่งางามเนาะเลาะบุญทรงเฮือนำกัน <laughs> งานงานออกพรรษางออกพรรษาบุญทรงเฮือฝั่งลาวเดอ้อสอนนาเกตพี่น้องวันที่สิบเจ็ดที่สร้างน้ำนองก่วคลองเยอะแยะ,ยะกระปอ๋องกระเป๋าละซะหน่อยโคนมาเลาะเลยเนาะคักเว้ยงของอ,อยากของกินเพียบเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องผื่นยำยมมีมเบิร์ตสะพาน้าแพรุ่นบึกรุ่นบึนบโออตุ๊ก,กตาเป็นตะแพงนวดลูก กูนะกระเป๋าเงินน้อยๆนะเป็นตะแพงแท้ต่อันง,ง,งามๆพี่น้องเบิกข้างหน้าข้างหน้านั่นนะพี่น้องนะผักกลิ่นอ่ะตอนอยากกินยังดุซินปะมึงอยากยังดิซซ้่กินเป็นไก่เป็งกา ชิ้นมาฝากคนนี่ได้องชิ้นแล้บอกโโตรับแล้วโอโต้พี่น้อคองกันยมบลายปันไดยเดิมพี่น้องยมบลายเนาะไปเขาเลี้ยวทางนี้เลี้ยงออกเลยออกทางนี้เลยเดินพี่น้องวันลาไข่ห่อนมือห่อนยามหนึ่งผลิตนั่นเลยโอโตรับพี่น้องสุดท้ายรับพี่น้องแม่เอามาคาบเสือกวันนี้ละการรับเลยพี่น้อง โอ้ชฮะกสสส็สามโมงสามโมงสามโมงทีโทรหาพ่อไปขับบอลกอ็ให้พ่อไปขับ,บน้องบอลน้องบอลเลิกหิงเงียน้นยไปถางมันอยู่หน้าอันนั้นอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านเพื่อนนี่ยังบปิดโอนเลยมันยัง่ปิดมาเนี่ยจับว่าใครเราส่งเบอร์โทรมานำแนวใช่ไหมนะมันหอจะต่อตกันอยู่่เป็นยังบอกไปถามมันอยู่มุงเก่าอยู่หน้าบ้านมันอะไรอย่างเงยมันเห็นหลบกันหยุดจึดเลย ไม่อนี่พาน้องออโต้มาเที่ยวพี่น้องแล้วกะนแม่เแ่าพา,พาเพิ่นพาไปกินอเมซอนเลยพี่น้องเลยพาไปเลาะแมคมคองพี่น้องเลยทำประมงทาำไ่เถ่าน้อยหกักพ่นม่ได้เลาะหน่อยไหมลาบพี่น้องทุกวนก็จะเอานอนพี่น้องนอนในรถหลดครังมันเลยพี่น้องเลย่บริพาไปลินบด้พาไปเฮือนหยาเลยเพ <c oughs> ราะว่า บริาพาเวียกเพราะว่ามันอันนั้นชะน้อยเ,ยเยออเขาไปแหลนเวียกนะมันบริาพาอิีมาไปสินะเ,เพื่อมาเส่นหลัดมาทางเคมของ,ของกับบ้านเลยแต่มือหนาไปเลยมือออกพันชาเขาจังมันหนังตีนมันเตะอะไรมือออกพัะชากองหนึน่งก้อนแรดบ,บริมาเขาบอก,กว่ากระตุงรถน้อง หนึ่งที่นี่บริเวนต้มบริเวณปิ้งปิแล้วไปให้เขาแกะครับนี่เออปิ้ีครับอืมสลีปปิ้งพี่น้องหอมหอมแซ่บหวานมันโอเคพี่น้องลาไปก่อนคลิปนี้ก็บมี่แงดอกพี่น้องเยพากันมาเที่ยวสวรรค์นาเกดพี่น้องเด้อขอเก็คลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบายที่พี่น้องเด้อ